นี่ก็คือท้องทุ่งของถั่วบราซิล เหลืองอร่ามไปทั่วท้องทุ่ง สวยงามจริงๆ คนที่จะพิศมัยในความสวยงามของดอกไม้ ตาม Lung-Pho-Or มา รู้จักถั่วบราซิล ซึ่งเป็นถั่วสกุลหนึ่ง ที่น่าสนใจในปัจจุบัน เขามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งเป็นไม้ประดับ เป็นทั้งอาหารพืช อาหารสัตว์ ไม้ดอก ไม้ประดับ เป็นครบเลย มารู้จักกันนะครับ ถั่วบราซิลเนี่ยเป็นหนึ่งในพืชตระกูลถั่ว ซึ่งมีถิ่นกำเนิดหรือเกิดอยู่แถวๆทวีปอเมริกาใต้ รู้จักกันมาหลายชื่อนะ เช่น ถั่วปินโต ถั่วเปรู ถั่วลิสงเถา แล้วก็อีกหลายชื่อนะ เพราะว่าพบในตอนกลางของประเทศบราซิล คนก็เลยรู้จักหรือเรียกชื่อว่าถั่วบราซิล หรือถั่วบราซิล ในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะ ลำต้นเนี่ยทอดเลื้อยคลุมดินนะ มีสีเขียวอ่อนใบ ส่วนดอกเนี่ยจะเหลืองอร่าม แต่ออกเป็นดอกเดี่ยวนะครับ เต็มท้องทุ่งไปหมดนะครับ ซึ่งลักษณะเป็นพืชที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับ ต้นไม่ได้สูงมากนัก ส่วนใหญ่ใบนี่จะราบกับพื้นดิน เหมาะสำหรับอะไรหลายๆอย่างนะครับ เหมาะสำหรับอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเราไปดูว่าประโยชน์เนี่ย หรือว่าเขาใช้ถั่วบราซิลเนี่ย ซึ่งคนนิยมกันตอนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปลูกได้ง่าย ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ แต่ดอกนี่จะเป็นสีเหลือง แล้วดอกเหมือนกับดอกถั่วทั่วไปนะครับ ซึ่งอันแรกนะครับ ถั่วบราซิลเนี่ยนะครับ ปลูกเป็นพืชคลุมดินนะ เพื่ออุ้มความชื้น อย่าให้น้ำในดินเนี่ยระเหยขึ้นไปมากนัก ทำให้พืชประธานหรือพืชต่างๆที่เราปลูกเนี่ย ได้รับน้ำไม่ขาดน้ำนะครับ ซึ่งทนนะก็ว่าพืชชนิดนี้เดินเหยียบไปเหยียบมาเหยียบไปเหยียบมา พอๆกับหญ้าเลยนะครับ ดูว่าเป็นถั่วนี่เราคิดว่าเป็นถั่วมันจะ อ่อนแอไม่ใช่นะครับทนทานต่อการเหยียบย่ำนะแล้วทนแรงสูงด้วย นะ แรงละเมอนะถ้าไม่แรงจัดจริงๆกัน เอาไม่อยู่นะครับถั่วจะอยู่ นะ ถ้าหากต้นมันแข็งแรงแล้วนะครับ ซึ่งสามารถที่ว่าอยู่ในพื้นที่แล้งเนี่ยหรือว่าฝนแล้งเนี่ยขาดน้ำเนี่ยได้เป็นเดือนนะว่ากันแบบนั้นนะครับโดยไม่ต้องรดน้ำอะไรเลย นะ อันต่อไปก็สามารถปลูกในที่ร่มได้นะครับที่ร่มได้ด้วยนี่ สำคัญเลยนะ ถ้าปลูกในที่ร่มได้นี่แสงแดดยิ่งส่องเข้าไปน้อยเท่าไหร่นี่ดอกจะออก นะแต่ว่าดอกมันออกน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ปลูกได้ในที่ร่มนะแล้วก็ มันจะคลุมแผ่ไปทั่วได้สวยงาม นะเพราะฉะนั้น เวลาเราปลูกใต้ต้นไม้ต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ย พืชบางอย่างที่เราไปปลูกเนี่ย ถ้าได้รับแสงน้อยอะไรเขาจะไม่เจริญเติบโตดูแล้วมันเหี่ยวเฉาจิตใจ นะครับแต่ถั่วบราซิลเนี่ย ปลูกไปเถอะนะครับใต้ต้นไม้ที่เราต้องการใต้พุ่มไม้ต่างๆเขาก็ขึ้น นะครับแล้วก็ออกดอกด้วยนะครับแต่ว่าดอกอาจจะไม่มากเพราะว่าต้องการแสงแต่ก็ ใบก็สวยงามนะมันขึ้นในที่ร่มได้นี่ ถ้าสูงเนี่ยนะครับถ้าสูงสัก 2-3 นิ้วเนี่ยอย่างมากแล้วเนี่ย เราก็ใช้เครื่องตัดหญ้า นะครับตัด ได้นะครับสัก2 เดือนหรือ3 เดือนขนาดเดียวกันหญ้าอื่นนี่เดือนละครั้งหรือครึ่งเดือนครั้งอันนี้ก็ตัดนะนี่กรณีปลูกในสนามในสวนหย่อมสวนอะไรเนี่ยนะครับ ทนแรงได้ดีนะ ทีนี้ผู้ที่ทำสวนนะครับ ทำสวนอาจจะเป็นสวนแปลงเล็กแปลงใหญ่ นะ คลุมวัชพืชได้ดีด้วยนะคลุมหญ้าคลุมวัชพืชที่มาแย่งอาหาร เป็นที่อาศัยสวนรกเนี่ยเป็นที่อาศัยของสัตว์มีพิษงูเงี้ยวเกี้ยวขอต่างๆเนี่ยเราเดินเข้าไปถ้าไม่ใส่รองเท้า อะไรให้ดีเนี่ย อาจจะอันตรายเนี่ยนะครับ ก็ปลูก เพื่อที่จะ คลุมหน้าดินหรือว่าคลุมวัชพืชได้นะครับแถมเป็นพืชตระกูลถั่วซึ่งหลายคนก็รู้แล้วว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ย มันดึงไนโตรเจนหรือดึงปุ๋ย ลงสู่ดินได้นะครับเพราะว่าในรากนี่ในรากพวกนี้เป็นปมนะเพราะตระกูลถั่วรากเป็นปมนี่มีไรโซเบียมทำให้ดินเนี่ยเจริญเติบโตหรือดินสมบูรณ์ขึ้นนะครับเราก็ลดการใส่ปุ๋ยได้เท่ากับตัวนี้เป็นปุ๋ยด้วยนะครับเป็นปุ๋ยด้วยยิ่งถ้าออกดอก ถ้าเกิดเราปลูกในสวนเนื้อในไร่นาเนี่ยพอออกดอกแล้วไถกลบเนี่ยจะเป็นปุ๋ยพืชสดได้อย่างดีเลยนะครับได้อย่างดีไอ้นี่นี่ เป็นการลดต้นทุนการผลิตด้วยแล้วก็สามารถ ปลูกยึดหน้าดินได้ด้วยนะครับกันดินสไลด์ดินพังเนี่ยนะครับ นอกจากได้ดอกที่สวยงามแล้วเนี่ยรากยังลงลึกถึงใต้ดินว่ากันว่า10 ถึง 20 เซนติเมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นปลูกในที่ลาดชันก็ได้ในขอบบ่อขอบสระ นะครับหรือว่าที่ที่มีความลาดชันนะเพื่อให้ยึดหน้าดินก็ได้อีกด้วย นะครับแล้วยังได้ดอกที่สวยงาม แล้วก็เป็นพืชอาหารสัตว์นะครับ ปลูกไว้นอกจากสวยงาม คลุมหน้าดิน เอาดอกสวยๆงามๆคลุมหน้าดิน ปลูกประดับสวนเป็นไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยยังเป็นอาหารนะเป็นพืชอาหารให้สัตว์กินได้นะครับสัตว์ชอบ นะ แล้วก็มีโปรตีนด้วยนะครับ ปลูกไว้ให้วัวควายกระต่ายม้าแพะไก่ เป็ด สัตว์ที่กินหญ้านะครับ ถ้าเราไม่ตัดไปเนี่ยเราก็ปล่อยให้ปล่อยแบบเลี้ยงทุ่งอะนะ ปล่อยแบบเลี้ยงทุ่งปล่อยให้แทะเล็มกินนี่ไก่นี่ชอบดอกมากนะครับดอกออกมาเท่าไหร่นี่ไก่กินหมดเหมือนแปลงนี้แหละนะครับแปลงนี้แหละไก่กินนี่ ทั้งวัน อิ่มหมีพีมัน happy นะ เพราะฉะนั้น ถ้าปลูกเป็นทุ่งใหญ่ๆเนี่ยเราเลี้ยงสัตว์แบบปล่อย นะครับ แต่ก็ระวังเรื่องจะไปกินไปทำร้ายเอาพืชอื่นนะแต่ว่า ลุงผ.Or ว่ามีประโยชน์มากนะครับ วัวควาย ม้าแพะพวกนี้ นะไปกินได้เองเราไม่ต้องเลี้ยงนี่นะครับ เพราะมีโปรตีนสูงนะครับ ซึ่ง อย่างที่ลุงผ.อ.บอกว่าเมื่อกี้นะครับประโยชน์นี่ ไม่ใช่แค่ปลูกสวยงามอย่างเดียวนะยังเป็นพืชทนแล้งทนการเหยียบย่ำ ปลูกเพื่อ เสริมธาตุอาหารในดิน นะเพื่อลดค่าใช้จ่าย นะป้องกันดินพังดินสไลด์นะเป็นอาหารสัตว์ต่างๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นอาหารใจให้พวกเรานะอาหารทางกาย ก็เป็นพวกอาหารที่กินได้อาหารทางใจก็พวกดอกไม้พวกนี้ความสุขอะนะดูแล้วมีความสุขก็คืออาหารทางใจทำให้ชีวิตยั่งยืนขึ้นนะ ชีวิตมีรสชาติขึ้นนะ ซึ่ง แต่ว่าข้อควรระวังก็ไม่ควรปลูกนะครับ ไม่ควรปลูกในพื้นที่น้ำขังหรือน้ำแฉะ เพราะจะทำให้รากเนี่ยของถั่วเนี่ยบราซิลเนี่ยเน่าง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ ก็ Lung-Pho-Or เนี่ยขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ